สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 ค่ะ องคมนตรีเปิดงาน 20 ปีใต้ร่มพระบารมี ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดศรีสะเกษ ที่ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษวันนี้นายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน 20 ปีใต้ร่มพระบารมี ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.ร่วมกับศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่มีพระราชดำริจัดตั้งโครงการศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์ขึ้นเมื่อปี 2537 โดยมีการมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่เกษตรกรดีเด่นและจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจด้านดินน้ำป่าไม้และอาชีพ นิทรรศการวิชาการของหน่วยงานภายในศูนย์รวมทั้งการฝึกอบรมอาชีพที่หน่วยงานต่างๆร่วมกันดำเนินการฝึกอบรมจำนวน 10 หลักสูตรต่อวัน นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันประกวดผลผลิตทางการเกษตรเพื่อให้ผู้ไปร่วมงานมีส่วนร่วมตลอดจนกิจกรรมการแสดงบนเวทีและการออกร้านจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตร ซึ่งจากการดำเนินงาน 20 ปีที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงผลสำเร็จจากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริให้ประชาชนได้ประจักษ์และเปิดโอกาสให้ทุกคนมีโอกาสเข้าไปเรียนรู้สามารถนำผลงานที่พิสูจน์แล้วไปปรับใช้ทำให้มีความมั่นคงทั้งอาชีพและรายได้ยิ่งขึ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ